บทที่ 159 ฝ่าวงล้อม ฉีเจ้าเรียกทหารที่ติดตามมาทั้ง10นาย พร้อมด้วยคนที่มีวรยุทธ์อย่างเจ้าอีและหานเฟิงให้มารวมตัวกันก่อนจะออกคำสั่ง บนรถม้ามีเพียงผู้หญิง เด็กและคนพิการ หน้าที่ของพวกเจ้าคือทำให้พวกมันล่าถอยกลับไป ฆ่าทุกคนที่ขวางหน้า ไล่พวกที่เหลือให้กระเจิดกระเจิงเข้าใจหรือไม่ พะยะค่ะ เสียงรับคำอย่างฮึกเหิม ดังก้องไปทั่วผืนป่า ทหารติดตามทั้ง10นาย รับคำบัญชาทันที วันนี้องค์ชายของพวกเขาดูองอาจและห้าวหาญ ในสถานการณ์คับขันก็พร้อมจะเสียสละตนเอง เพื่อปกป้องผู้อื่นเฉกเช่นวีรบุรุษคนหนึ่ง เจ้าอีและหานเฟิงมองหน้ากัน ไม่รู้ว่าควรจะตอบอย่างไร ฉีเจ้าเห็นว่าสองคนไม่พูดอะไรก็คิดว่าพวกเขาคงรู้สึกกลัว เขาจึงตบอกบอกเจ้าอี้และหานเฟิงพร้อมกับบอกว่า กลัวอะไรกันเล่า มีข้าฉีเจ้าอยู่ทั้งคน พวกนั้นทำอะไรพวกเจ้าไม่ได้หรอก เจ้าอี้และหานเฟิงได้แต่นั่งฟังอย่างอึ้งๆ ไม่ได้กล่าวถ้อยคำใดออกมา จากนั้นสายตาทั้งคู่ก็เดินไปที่แขนขององค์ชายที่มีผ้าพันแผลอยู่ ทำให้ฉีเจ้านึกขึ้นได้ว่า ตัวเองก็เพิ่งได้รับบาดเจ็บ เขารีบกระแอมเพื่อกลบเกลื่อนความอาย ก่อนจะแสดงท่าทีขึงขัง อย่างพร้อมเผชิญหน้ากับศัตรูอีกครั้ง ทหารม้า200นาย ปิดกั้นทางเดินรถม้าทางด้านหน้าและด้านหลัง ฉีเจ้าสั่งให้เจ้าอี้และหานเฟิงไปรับมือทหารอยู่ที่ด้านหลัง ส่วนตัวเองพาผู้ติดตามไปรับมือศัตรูทางด้านหน้า ฝ่ายตรงข้ามกรูเข้ามาราวกับฝูงผึ้ง เพียงไม่นานทหารของฉีเจ้าก็บาดเจ็บไปหลายคน คนที่เหลือพากันยืนล้อมองค์ชายเพื่อปกป้องด้วยชีวิต ใครตัดหัวฉีเจ้ามาได้ จะมีเงินปูนบำเหน็จรางวัลให้10,000ตำลึง ผู้นำฝ่ายศัตรูตะโกนเสียงดัง ขอรับ เสียงรับคำดังกึกก้อง แทงทะลุเข้ามาในโสตประสาทของฉีเจ้า เขาเอามือกุมแผลที่ปริออกจนเลือดไหลอีกครั้ง ในใจเริ่มรู้สึกหวาดหวั่น ทันใดนั้น เงาของคนผู้หนึ่งก็ทะยานออกมาจากรถม้า รวดเร็วราวสายลม เพียงเขาขยับกายไม่กี่กระบวนท่า ก็สามารถจัดการทหารฝ่ายศัตรูที่โอบล้อมฉีเจ้าได้ถึง8นาย ปูฐานรับดาบที่หานเฟิงโยนมาให้ ยืนคุ้มกันเบื้องหน้าฉีเจ้าที่ยังหอบหายใจอยู่ ฉีเจ้าเบิกตาโพลงมองแผ่นหลังปูฐานอย่างงุนงงทว่าตอนนี้ไม่มีเวลาอธิบาย ปูฐานกวัดแกว่งดาบอย่างคล่องแคล่วว่องไว จัดการกับศัตรูตรงหน้า เพียงพริบตาก็สังหารทหารฝ่ายตรงข้าม ที่ด่าหน้าเข้ามาจนล้มตายเกลื่อนกลาด เห็นได้ชัดว่าทหารกระจอกเหล่านั้น ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลยแม้แต่น้อย หัวหน้าชายชุดดำเห็นทหารของตนถูกฆ่าตายเป็นจำนวนมากก็เริ่มหวาดกลัวพอเหลือบเห็นว่ารถม้าของอีกฝ่ายไร้การคุ้มกันก็ตะโกนสั่งเสียงเหี้ยม จับคนในรถม้าออกมาทั้งหมด ทหารนายหนึ่งจึงปีนขึ้นรถม้าแล้วยื่นมือไปแหวกผ้าม่านเพื่อจะเข้าไปจับคนในรถม้า แต่จู่ๆก็โดนกระชากตัวออกพร้อมกับที่ปู้ฐานยกดาบยาวฟาดฉับบนลำคออีกฝ่ายอย่างไม่ปราณี เลือดแดงฉานพุ่งกระฉุดออกจากรอยที่ถูกฟันจนส่งกลิ่นคาวคละคลุ้งช่างเป็นภาพที่สยดสยองยิ่งนัก แต่ใบหน้าของปู้ฐานกลับเรียบเฉยเขาก็โจรขึ้นไปบนหลังคารถม้าแล้วจัดการฆ่าทหารที่พยายามปีนขึ้นมาจนร่วงไปทีละลายราวกับปิดใบไม้ เพียงพริบตาพื้นที่โดยรอบรถม้าก็เต็มไปด้วยซากศพชายชุดดำนอนจมกองเลือดแต่ก็ยังไม่อาจดับโทสะของแม่ทัพปู้ลงได้ ดวงตาของปู้ฐานเหมือนมีไฟลุกโชนอยู่ข้างในสีหน้าบ่งชัดว่าพร้อมจะฆ่าทุกคนที่ต้องการทำร้ายคนในครอบครัว หากไม่เห็นด้วยตาตัวเองก็คงไม่มีใครเชื่อว่าชายที่ดูภายนอกเหมือนไร้วรยุทธ์ ฉับพลันก็กลายร่างเป็นบุรุษที่องอาจผึ่งผายมีพละกำลังมหาศาล ซ้ำยังมีวรยุทธ์เลิศล้ำกระทั่งสามารถกำจัดศัตรูให้สิ้นซากในเวลาอันรวดเร็ว ทหารชุดดำที่เหลือเบิกตาโพลงมองปู้ฐานอย่างหวาดกลัวก่อนจะชูดาบเหนือศีรษะและค่อยๆก้าวถอยหลังช้าๆอย่างขวัญหนีดีฟอ หัวหน้าชายชุดดำบนหลังม้าที่สั่งการมาอย่างแข็งกร้าวในตอนแรก มาตอนนี้กลับตกใจกลัวจนตัวสั่น ได้แต่คิดอย่างวุ่นวายใจว่าเหตุใดในรายงานจึงไม่แจ้งว่ามีผู้ที่มีวรยุทธ์แกร่งกล้าและมีกำลังวังชาดังช้างสารอยู่ในขบวนรถม้าขององค์ชายสามด้วย ในเวลานี้เขาเหลือทหารเพียงไม่กี่นาย หากคิดจะฆ่าฉี่เจ้ายอมทำไม่สำเร็จ หัวหน้าทหารชุดดำจึงยกมือเป็นสัญญาณพร้อมกับตะโกนสั่งการ ถอนกำลัง ทหารชุดดำที่รอดชีวิตไม่สนใจอะไรอีกต่อไปพวกเขาโยนดาบในมือทิ้งแล้ววิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต ทว่าเพิ่งวิ่งออกไปได้ไม่กี่ก้าวก็มีเงาร่างของชายผู้หนึ่งก็โจรตามหลังมาอย่างรวดเร็ว เพียงเงาร่างนั้นสะบัดดาบเพียงครั้งเดียวทหารสองนายก็ล้มลงกับพื้นเลือดไหลอาบร่าง ปูฐานทะยานเข้าไปดึงร่างชายชุดดำอีกคนที่เตรียมจะวิ่งหนี เขาเตะร่างชายคนนั้นจนล้มแล้วใช้ดาบแทงทะลุอกสุดแรง ในเวลาไม่ถึงเค่อชายชุดดำที่เหลือก็ถูกปู้ฐานฆ่าทิ้งทั้งหมด มีเพียงหัวหน้าทหารที่กำลังควบม้าหนี ปูฐานยืนนิ่งสายตาจับจ้องแผ่นหลังของนายทหารที่ควบม้าออกไปเรื่อยๆเขารวบรวมพลังแล้วพุ่งดาบออกไปสุดแรง ดาบเล่มนั้นปักกลางหลังของชายบนหลังม้าอย่างจังจนได้ยินเสียงคมดาบแหวกผ่านเนื้อหนังดังชัดเจน หัวหน้าทหารดวงตาเบิกโพลงเหลียวไปมองดาบยาวที่ปักกลางหลังของตนอย่างไม่อยากเชื่อสายตาก่อนจะตกลงจากหลังม้านอนกองที่พื้น ปูฐานเดินกลับมาที่รถม้าโดยใบหน้าเรียบเฉยปราศจากอารมณ์ใดๆพอเห็นฉีเจ้าที่นั่งหอบหายใจขณะกวาดตามองศพทหารที่ตายเกลื่อนโดยรอบ ปูฐานก็กระตุกยิ้มที่มุมปากแล้วถามว่า เจ้ากลัวหรือ ฉีเจ้ากลืนน้ำลายที่จุกแน่นอยู่ในลำคอก่อนจะตอบกลับอย่างไม่ยอมรับ กลัวอะไรกัน ข้าไม่กลัวหรอก ปูฐานทำเพียงยิ้มให้เขาไม่สนใจการตื่นกลัวของเขา หันไปส่งสัญญาณให้เจ้าอี้และหานเฟิงเก็บศพทหารที่อยู่รอบรถม้าให้พ้นทาง ฉีเจ้าจึงสั่งให้ทหารของตนเข้าไปช่วยพวกเขา ส่วนตัวเองเดินไปยืนอยู่ข้างปูฐานแล้วถามตะกุกตะกัก ว่าวรยุทธ์ของท่านยังใช้การได้ดีอยู่หรือ ปูฐานใช้มือข้างหนึ่งยกศพทหารชูขึ้นเหนือศีรษะ ก่อนจะหันไปมองหน้าฉีเจ้าโดยไม่ได้กล่าวคำใด ฉีเจ้าเห็นเขาทำอย่างนั้นก็รู้สึกเจ็บใจเมื่อรู้ว่าที่ผ่านมาตนถูกหลอกจึงอดหาเรื่องตำหนิเขาไม่ได้ ถึงท่านจะเป็นคนช่วยข้าไว้แต่ท่านทำขนาดนี้ไม่เกินไปหน่อยหรือ ท่านฆ่าพวกที่มาลอบสังหารตายจนหมด ทำให้ข้าไม่มีโอกาสได้สอบสวนหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังว่าใครเป็นคนสั่งการ เรื่องนี้ข้ายังไม่คิดบัญชีกับท่านเลยนะ ปูฐานโยนร่างทหารที่เขายกขึ้นมาให้พ้นทางแล้วถามฉีเจ้าว่า ยังต้องถามอีกหรือว่าใครอยู่เบื้องหลัง ถ้าไม่ฆ่าทิ้งทั้งหมดจะปล่อยให้พวกมันตามมาอีกเป็นร้อยเป็นพันเพื่อฆ่าพวกเราอย่างนั้นหรือ ฉีเจ้าฟังคำพูดของปูฐานก็อึ้งไป เมื่อเห็นทหารกำลังจัดการเก็บกวาดศพให้พ้นทาง เขาจึงก้มลงหยิบดาบของตนเองขึ้นมาแล้วเดินไปที่เนินดินเพื่อช่วยเจ้าอีขุดหลุมฝัง การตามล่าและการฆ่าอย่างบ้าระห่ำ จึงจบลงโดยมีปู้ฐานรับมือกับข้าศึกอย่างห้าวหาญด้วยฝีมือที่ไร้เทียมทาน ปูฐานแหวกผ้าม่านออกดูผู้ที่อยู่ในรถพบว่าซีหยุนจือกอดเสี่ยวอันไว้แน่นทั้งสองนั่งขดตัวอยู่ที่มุมหนึ่งของเตียงเขายิ้มให้นางอย่างอ่อนโยนและปลอบว่า ไม่มีอะไรแล้วแต่ข้างนอกไม่เจริญหูเจริญตาสักเท่าไหร่พวกเจ้าอยู่ในนี้อย่าเพิ่งออกมาก็แล้วกัน ซีหยุนจือรู้ดีว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้น ก่อนหน้านี้นางเอามือปิดหูปิดตาลูกชายเพราะกลัวว่าเขาจะมองเห็นภาพการเข่นฆ่าและการตายอย่างน่าอนาถ หญิงสาวรีบพยักหน้าให้สามีพร้อมกับสูดลมหายใจเข้าปอดเพื่อรวบรวมสติ พอปู้ฐานเห็นว่านางมีท่าทางตกใจอย่างมาก จึงปิดผ้าม่านลงแล้วก้มมองเสื้อผ้าของตนที่เต็มไปด้วยเลือด จากนั้นก็รีบถอดเสื้อผ้าออกทันทีแล้วค่อยขึ้นไปบนรถม้า เขาอุ้มลูกชายมานั่งบนตัก แล้วดึงมือภรรยาที่สั่นเทาด้วยความกลัวมากุมไว้ ไม่ต้องกลัวนะ ซีหยุนจือส่ายหน้าเป็นเชิงปฏิเสธ ข้าไม่ได้กลัว ข้าเพียงแต่ อดสั่นไม่ได้เท่านั้นเองเจ้าค่ะ ปูฐานหัวเราะเสียงดัง เจ้าอดสั่นไม่ได้ หากไม่เรียกว่ากลัว แล้วจะเรียกว่าอะไร ซีหยุนจือก้มหน้า พยายามควบคุมอารมณ์ของตน ปูฐานจึงดึงนางเข้ามาในอ้อมกอด ไม่เป็นไรหรอก จึงเพิ่งเคยเห็นเหตุการณ์สู้รบ และการนองเลือดเป็นครั้งแรก ย่อมตกใจกลัวเป็นธรรมดา แต่เจ้าวางใจ ไม่มีใครทำอันตรายพวกเราได้หรอก แม้เวลาที่ข้าอยู่ในสนามรบ จะเข่นฆ่าผู้อื่นอย่างอำมหิตเพียงใด แต่ข้าก็จะรักและปกป้องพวกเจ้าเท่าชีวิต ซีหยุนจือพยักหน้าอยู่ในอ้อมกอดของเขา ข้ารู้ว่าท่านต้องปกป้องพวกเราแน่ๆ ข้าก็แค่รู้สึกกลัว และไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อน ครั้งต่อไปข้าจะไม่อ่อนแออย่างนี้อีกแล้ว ข้าเป็นภรรยาของท่าน ข้าก็ต้องช่วยท่านแบ่งเบาเรื่องเหล่านี้ด้วยกัน ต่อไปนี้ข้าจะไม่กลัวอะไรอีกแล้ว ท่านจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง และไม่ต้องกังวลเพราะข้า ดีไหมเจ้าคะ ปูฐานจูบหน้าผากนางเบาๆ สามคนพ่อแม่ลูก โอบกอดกันเพื่อถ่ายทอดความเข้มแข็งให้แก่กัน จนกระทั่งความหวาดกลัวในใจค่อยๆคลายลง
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ